เช้าวันที่ 11 กรกฎาคม 2565 เมื่อวานไปใส่ตรงไว้ไปซื้อตรงมาตรง2 เม็ด ซื้อมา180ก็เลยไปใส่ไว้ปากท่อน้ำมันไหล ฝนมันตกหลายมื้อละ มาเบิ่ง ผลงานที่ได้พี่น้อง พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย พี่น้องเบิ่ง ประมาณครึ่งโลนี่ล่ะ อยู่ทั้งโคกกุ้งคือหลายแท้ ขนาดน้ำมันหลายได้นี่ขนาดหลายคือสิได้หลายกว่านี้อยู่ กุ้งตัวงามเลย หลายหลายหลาย ไปขายก็สิได้พอได้ซื้อน้ำหยอกน้ำปลาอยู่หรอก กุ้ง หอย ปู ปลา ครบ